ไปบอกว่าเดี๋ยวประชุมพรรคเสร็จแล้วเนี่ยจะมี press release ก็คือมีคำแถลงของพรรคเนี่ยออกมาให้กับสื่อมวลชนแต่ไม่ให้ให้ผู้สื่อข่าวเดี๋ยวตามไป
อา ค่ะ อา
นะฮะ
คือขอประชุมภายในก่อน
ขอประชุมกันเขาไปประชุม
ที่เหลือตกลงยังไงจะมีการพิจารณาเรื่องของการลงโทษ หรือมติของพรรคอีกครั้งหนึ่งเขามาว่ากันอย่างนี้เหรอคะ
คือเขา เขาเขาน่าจะประชุมหลายเรื่องคือประชุมพรรคปกติแต่ไอ้วาระหนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะมีเรื่องของการที่จะจัดการกับปูอัดเนี่ย
อา ค่ะ อา
นะฮะวันนี้ดังนั้นเนี่ยที่ทำการพรรคเนี่ยก็เลยจะดูเงียบ
แต่นี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ
เงียบมากนะฮะและเรื่องนี้เนี่ยไม่ให้สื่อมวลชนคือวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยนะฮะ
เออ
ตอนแรกเนี่ย แกนนำพรรคก้าวไกลเอง
ค่ะ
นะคุณชัยธวัฒน์เองหรือว่ากรรมการบริหารพรรคเองเนี่ยไม่คิดว่าสังคมเนี่ยมันจะไปแบบนี้
อืม
ก็คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์กันจบเนี่ยเรื่องมันจะเงียบ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ไงคุณผู้ชมสังคมไม่เงียบไง
ค่ะ
คุณชัยธวัฒน์เองเนี่ยกลับลำแทบไม่ทันนะ
อืม
ใช่ไหมฮะกลับลำแทบไม่ทันจากการให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าจำได้ไหมวันที่แถลงเนี่ย
ถูก ค่ะ อา
นะรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็ไม่ชัดเจนรายละเอียดเนี่ยของสสแจ้เนี่ยอาจจะชัดเจนนิดนึงของปูอัดเนี่ยแบบดูแบบล่องลอยมาก
ดูคลุมเครือใช
ดูล่องลอยมาก
่ ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
อืม
นะแล้วทุกคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมของสสแจ้เนี่ยคุณสามารถแจงรายละเอียดได้เป็นขั้นเป็นตอนเลยนะแต่ทำไมของปูอัดเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยออกมาแล้วก็ยังบอกว่าสังคมเนี่ย
อา
รับทราบเรื่องของการคุกคามทางเพศเนี่ยที่ไม่เท่ากันในลักษณะที่ไม่เท่ากันจำได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ๆๆแล้วก็คุณณัฐวุฒิบอกว่าคือสสปูอัดเนี่ยชยามพวานเนี่ยรู้นะว่าการกระทำตรงนี้รู้แล้วแหละว่าว่ามติพรรคเนี่ยพูดว่าเป็นการคุกคามทางเพศหรือว่ากระทำความผิดแต่ไม่สามารถที่จะตีความได้ว่าคุกคามทางเพศเนี่ยแค่ไหนอย่างไรง่ายๆคือเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมรับวันที่มาแถลงก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองกระทำความผิดอย่างไรบ้าง
ถูกต้องนะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยพอคุณชัยธวัฒน์เนี่ยให้สัมภาษณ์แบบนั้น
ค่ะ
วันถัดมาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยโลกออนไลน์มันไปไกลมาก
อืม
คือไม่ใช่เฉพาะโลกออนไลน์นะถ้าจำกันได้สสหญิงในพรรคก้าวไกลเองอะนะฮะหลายคนนั้นก็รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับมติที่มันเกิดขึ้นไอติมพริษฐ์เนี่ยนะที่เขาบอกว่ามีความสนิทชิดเชื้อกับทางด้านสสปูอัดเนี่ย
ค่ะ ต้องออกมาบอกเลยเขาออกมาออกเองอ่า
ออกตัวเองเฮ้ย ตัวเองโหวต
โหวตโหวตโหวตขับนะโหวตว่าการกระทำนี้เนี่ยเป็นการกระทำที่คุกคามทางเพศแล้วขับชยามพวานเนี่ยออกจากพรรคแต่พอดีเสียงมันไม่ถึง
โหวตโหวตขับ คือทุก คือทุกคนเนี่ยเรียกว่ากระโดดชิ่งหนีหมดเลย
ค่ะ
ชิ่งหนีปูอัดกันหมดเลยจนทำให้วันศุกร์เนี่ยเย็นๆใช่ไหม
อ่า
คุณชัยธวัฒน์ต้องออกมาให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งอะหลังจบรายการเราอะนะฮะต้องมาให้สัมภาษณ์อีกแบบหนึ่งเลยหลังจากที่
อืม ค่ะ
ปูอัดเนี่ยเขาไปแถลงข่าวไงจำได้ไหม
ค่ะอ่าใช่
เออกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่ากลับตัวแทบไม่ทันคือสังคมมันไปไกลแล้ววันนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะคือถ้าคุณจะทำอะไรแบบกระมิ้นกระเมียนพยายามที่จะปกปิดโน่นนี่นั่นอ่ะคุณนั่นแหละจะพังด้วยตัวเอง
อืม
นะฮะคุณจะพังด้วยตัวเอง นะฮะเอาเขาบอกว่าเรื่องราวของสสแจ้พร้อมแล้วไปดูกันหน่อยแล้วกัน
ลองไปฟังบางช่วงบางตอนจากการสัมภาษณ์หรือว่าการแถลงข่าวในวันนี้หน่อยค่ะ
มีใครมีใครติดไมค์ที่ตัวผมไหมครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับทุกท่านที่มาแถลงมามาฟังการแถลงในวันนี้นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่เดินทางมา อย่างอย่างที่ทราบดีว่าครั้งนี้เรามีประเด็นนะครับในครั้งที่แล้วที่ที่ผมพูดว่ามันเป็นเรื่องการเมืองแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับกับทางสื่อมวลชน ก็วันนี้จะมาแถลงเพิ่มเติมครับสืบเนื่องจากที่มันมีในในโซเชียลมีเดีย หลายเรื่องนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของผู้ช่วยสสนะครับที่เป็นสัดส่วนของกรรมการบริหารพรรค